อ่ะเรารู้สึกว่ารถเราด้อยกว่าคนอื่น ตามคนอื่นไม่ทัน
นี่ก็ ซูมกูเลย
ขี่รถเล่นครับ
ที่ไหนครับผม
ร้านฟาบาเบลล่า
อันนี้คือกิจกรรมอะไรครับผม
one day trip ของเรา
One day trip หมายถึง
อ่าชวนลูกค้ามาขี่รถเล่นกันอ่ากินดื่มเล็กน้อยแล้วครับ แล้วก็ขับรถร่วมกันครับ
ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะไปแบบว่าสองวันหนึ่งคืนหรือทริปยาวๆ
ใช่ อ่าไม่ต้องไม่ต้องค้างคืนก็คือ
อันนี้คือเป็นทริปไปกลับ
ถูกต้องถูกต้องจบภายในวันเดียว
มีทุกอาทิตย์ไหมพี่
จะพยายามมีเรื่อยๆครับ ทุกเดือนครับ
นะถ้าใครอยากมาร่วมกับเราก็มาได้เลย
ครับผม
เดี๋ยวเราจะจัดทริปให้เลยเป็น
ได้เลย ใช่มาได้เลย
ทริปไปกลับเนาะ
ใช่แล้ว
ไปกลับไปกลับ
ครับผม
นั่งกินกาแฟนิดหน่อยออกเช้ากลับเย็น
ใช่ ถูกต้อง
โอเค ตอนนี้อยู่กับน้องออย เอฟ ที ดับเบิลยู นะครับผม สุดหล่อ มากับรถคันใหม่ ไม่ใช่เดทำมาใหม่ เป็น สี่สิบแปด นะครับผม สวยงามมาก พี่ขับรถอะไรครับพี่
ซอสเพลดีลักครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่
วันนี้ วันนี้อยู่ที่ฟาราเบล่าฟาร์ม
ลานเบียร์ครับ
เฮ้ย <laughs> อย่าพึ่งดิ อย่ารีบ ก็มีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็มีพวกสัตว์เลี้ยงน่ารักด้วยแบบแบบเขาเรียกอะไรอะ exotic อะ
อืม
แพะ ลา ม้าแคะอะไรเงี้ยอ่านก อะไรแปลกๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวพาไปชมกัน เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกินอะไรก่อน
โอเคครับ
ครับ
เรามาถึงที่หมายแล้ว
ครับ ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เค เค ฟาราเบลล่า
อยู่กับใครบ้างพี่วันนี้
อันนี้อยู่กับน้องออยครับ น้องออย เอฟ ที ดับเบิลยู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
มาร่วมทริป one day trip
อ๋อมาวันนี้เขามาจัดทริปเลี้ยงข้าวครับวันนี้เป็นแขกรับเชิญ
เป็นผู้โชคดีนะ
เป็นผู้โชคดีครับได้เขามาเลี้ยงข้าวฮะ
เป็นคนเดียวที่ชวนเรามา
ถามถามสารทุกข์สุขดิบทุกอย่างฮะก็อยากให้มีครั้งครั้งต่อไปครับ ครั้งต่อไปก็น่าจะไปร้านที่มันแบบอาหารแพงๆสักหน่อยจะได้เลี้ยงผมเต็มอิ่ม
ครั้งต่อเอาไปไม่เลี้ยงแล้ว
<laughs>
ไม่เลี้ยงแล้วเลี้ยงครั้งเดียวพอบรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นเลยครับดู มีฝั่งที่เป็นคาเฟ่ มีฝั่งทานอาหารนะครับ ดีเลยบรรยากาศดี ร่มรื่น แดดร้อนไปนิดแต่ว่าต้นไม้ช่วยได้อ่ามันก็จะมี เหมาะกับครอบครัวนะเด็กๆนะมาป้อนนม
ป้อนนมแพะแพะ
ตัวอะไรเนี่ยแพะ ไม่ป้อนนมแพะได้อ่า แพะก็จะแบ๊วๆน่ารักหน่อย
ที่นี่ก็มีบริการขี่ม้าด้วยนะ
ใช่ครับ มีรอบนะมีรอบ นี่น้องข้าวโพดน้องข้าวโพด
ทรงผมสวยมาก หล่อมาก
ส่วนในชื่อไฮโซนะชาลอต มะม่วงมะม่วง
กิจกรรมเราก็มีแค่นี้
อ่าสำ
ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า full steam ขนาดนั้น
สำหรับบรรยากาศก็ชิวใครอยากให้อาหารมาก็ซื้อได้นะครับตรงนี้
คือตรงนี้
ป้อน หญ้าป้อนนมแพะแครอทป้อนแพนด้า
กิจกรรม one day trip เรานี่ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่แบบว่ามาพักผ่อนขับรถ
ใช่ครับ พักผ่อนขับรถนิดหน่อยพูดคุยพบปะสังสรรค์ทำความรู้จักกัน
นิดหน่อย เออ คือไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเออ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ ค่าอาหารเครื่องดื่มก็เอาพูดง่ายรับผิดชอบตัวเองก็จะมีคนขับนำคนขับปิดให้ครับผม
อืม ก็คือสมมุติว่าถ้าลูกค้า ออกรถใหม่แล้วยังแบบยังไม่ชินกับรถหรืออยาก ลองรถว่าเป็นยังไงก็มาทริปสั้นๆแบบนี้ดูก่อนได้
อ่า ได้เลยอ้าว
เออ
มีแขกเซอร์ไพรส์มาหนึ่ง
เอ้ย สวัสดีครับ
<laughs>
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสัตว์ล่องหนนะครับ เขากำลังพรางตัวอยู่ ที่ที่อยู่ในคอกนี้ก็จะมีทั้งหมดสิบตัวนะสิบตัว อยู่สิบตัว มีใครเห็นไหม อืม ถ้าเห็นถ้าคุณเห็นก็แสดงว่าคุณเป็นพวกเดียวกันกับผม รีวิวรถให้ให้ฟังหน่อยเดให้เพื่อนๆได้ได้รู้ได้รู้จักหน่อยว่าขับขับอะไรอยู่ครับ
นี่ รีเลส นี่นะครับ โฟร์ตี้ เอ็กซ์ ซี วี โฟร์ ครับ
โฟร์ตี้เอ็ก
ครับแต่ได้ฉายาว่า
ทำ
ซี วี โฟร์
อ่าทำอะไรไปบ้าง
โอ้ทำหลักๆเลยก็ จะมีแฮนด์
เปลี่ยนแฮนด์นะ
แฮนด์เป็นแฮนด์เป็นแฮนด์ทรงสูง อันนี้ออกจากศูนย์เลยนะฮะ ออกจากศูนย์นี่ ก็คันนี้ก็ของแต่งก็เจ็บหนักอยู่ฮะ
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆไม่รีบมีท่อครับแล้วก็มีบางโคลนหน้าที่ทำใหม่ มีนะครับเพราะแบบไปทางไกลอ่ะเรารู้สึกว่ารถเราด้อยกว่าคนอื่น
อืม
รถเราตามคนอื่นไม่ทัน พอตามคนอื่นทันหัวเราก็ส่าย หัวส่ายมันก็
อ่า
มันแบบวิสัยทัศน์ในการมองมันเพี้ยนมันเพี้ยนก็เลยไปใส่โม่งมาเพิ่มใส่กันล้มเพื่อความปลอดภัยของการขับขี่ แต่ที่จริงครับก็ถ้าใจรักมันก็ไปได้ทุกที่เลยครับไม่ไม่เกี่ยงว่าซีซีเท่าไหร่ใช่ไหมพี่ มันก็ไปได้หมด ยังไงก็ฝากอ่าโปรเจกต์คันนี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆครับของแต่ง
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
แต่งไม่เยอะแต่สวย
พี่อิดสวัสดีครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งสมาชิกที่มาเพิ่มนะครับ พี่อิดเจ้าพ่อคอนเทนต์ ทุกทริป
ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเป็นไอ้โต้ง
อ๋อ
หรือว่าพี่โต เอส พี นั่นเอ
No.
ง
เออ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ ซูมกูเลย
เป็นไงบ้างครับบอยสำหรับ one day trip วันนี้
โอ้เหนื่อยครับอ้าวพี่บอลไปไหนฮัลโหลวันดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ นิดหน่อยครับวันนี้สนุกดีครับได้กินข้าวฟรี
อันนี้พี่อิดเพิ่งตามมาทีหลังเป็นไงบ้างครับ มาช้าไปนิดนึงนะพี่นะ
โอเคครับนิดนึงแค่ชั่วโมงเดียวเองมาช้าไปชั่วโมงเดียว
แค่ชั่วโมงเดียว โอเค
สนุกสนุก
สนุก เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้ามีอีกแน่นอน
ก็ มีทุกอาทิตย์
มีทุกอาทิตย์ ใครอยากมามาเลย ขับรถประมาณสักแบบ ยี่สิบสามสิบโล ลองรถกันได้ บอกลาแฟนคลับนะครับ
โอเคครับ ก็จบแล้วครับสำหรับ one day trip ของวันนี้นะครับผม ก็เนี่ยครับบรรยากาศชิวๆของเรานะครับ เป็นกันเองพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ พบปะลองขับรถ โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ จบภายในหนึ่งวันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีครับ